นี่ นี่ บอกแล้ว บ่ดีแชร์ บ่ดีแชร์ อ่านหื้อดีเหียก่อน บอกหลายเตื้อแล้วนะแก้ว
โด เจ้ ผมอ่านไปแล้วลอนี่ บ่ได้กดแชร์ไปเลยลู
อ้าว ก็เจ้เห็นแก้วกดแชร์ กดแชร์อยู่นี่
โอ้ เจ้ ผมอ่านไปรอบนึงแล้วนี่ ถึงได้แชร์ ตะกี้ก็เข้าไปเช็คตี้ศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมมาแล้วครับ
อ๋อ <laughs> เจ้ขอโทษ โอ้ นึกว่ายังใจ๊นิสัยเดิมอยู่ เห็นกดแชร์ กดแชร์ตลอดอะ
ก็ตั้งแต่เจ้บอกผมคราวก่อนน่ะก็ว่า บ่ดีฮีบแชร์เน่อ หื้อตรวจสอบหื้อก่อนว่าเป๋นข่าวจริงหรือว่าข่าวปลอม ผมก็ทำจานั้นน่ะกะ กั๋วติดคุกเหมือนกั๋นลูเจ้
ดีละแก้ว แสดงว่าจ๋ำคาถาสามข้อได้ดีนะนี่
โอ้ จ๋ำได้แม่นเลยนะนี่นะ จำเป็นไหม ไปหาข้อมูลก่อน เดือดร้อนใครหรือไม่ นี่ลูเจ้
สุดยอดเลยแก้ว ท่านผู้ฟังก็เหมือนกั๋นนะเจ้า เจอคลิปหรือว่าข้อมูลต่างๆ ตางสื่อโซเชียล ก็บ่ดีฟั่งเจื้อฟั่งแชร์ ตรวจสอบหื้อดีนะ จะได้บ่พลาดทำผิดกฎหมาย โต้ษแฮงนะเจ้า ตี้สำคัญถ้ามีคนเจื้อในสิ่งตี้เฮาแชร์ข่าวปลอมไป เขาก็จะเดือดร้อนเสียหายยิ่งไปกั๋นใหญ่นะ ดูหื้อชัวร์ก่อนเจื้อหรือว่าแชร์ ปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์เจ้า